เพราะชีวิตเป็นของเรา
Life has no limit.
จะหาเสี้ยวหัวใจที่เธอทำมันแตกเราต้องใช้เวลา
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Guitar Road ถนนของคนดนตรี วันนี้ผมส่งน้องเมธไปตะลุยปาร์ตี้ Glow in the Dark กับคอนเสิร์ตวัยรุ่นสุดแนว SQWEEZ ANIMAL สำหรับสาวๆแฟนคลับ SQWEEZ ANIMAL ที่อดไปเพราะบัตรหมด เราก็มีบรรยากาศคอนเสิร์ตและสัมภาษณ์พวกเขาถึงในห้องแต่งตัวมาฝากครับ
เป็นไงบ้างจ้าวันนี้
ตื่นเต้นอยากเล่นแล้วอะ
ตื่นเต้นอยากเล่นแล้วนะคะ แล้วก็มี guest มากมายหลายคนด้วย
ใช่แล้วครับ
ได้ค่ะมีเพลงทำใหม่ด้วยสองเพลง
ใช่แล้วจริงๆหลายๆเพลงเรามาเรียบเรียงใหม่เพื่อเพื่องานนี้ก็อาจจะเศร้ามากขึ้นหรืออาจจะปาร์ตี้มากขึ้นก็มีหลายหลายแบบเหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณแฟนๆด้วยใช่ไหมคะงานนี้
ก็ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับขอบคุณผู้มีพระคุณของเราก็ถ้าไม่มีแฟนๆไม่มีแรง support มานี่มันก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นคุณสิงห์นะคะ ในหลายๆรูปแบบวันนี้เดี๋ยวรอไปดูกันมาคุยกับคุณวินดีกว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ คุณวินเป็นไงบ้างคะวันนี้
ฮัลโหลฮะ ก็กำลังแต่งหน้าอยู่ฮะให้ให้ glow สมกับทีมงาน
แล้วเป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เห็นแบบผลงานทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ใช่ คือ คือคือจริงๆแล้วหายเหนื่อยพอทุกอย่างมันออกมาเนี่ยมันผมว่ามันถูกต้องหมดเลยอะแล้ว run through เมื่อวานนี้แสงเสริงอะไรมันก็มันก็ดูแล้วใช่อะมันก็เลยแบบหายเหนื่อยจริงๆแล้วก็แล้วก็อยากจะให้คนได้เห็นเร็วๆ
เอ๊ะทิ้งท้ายถึงคนที่จะมาดูคอนเสิร์ตในวันนี้บ้างดีกว่า
ครับก็อยากขอบคุณมากๆครับคนที่เอ่อให้ความสนใจแล้วก็ไปซื้อตั๋วตั้งแต่วันแรกๆเลยฮะแต่ว่างานวันนี้เนี่ยก็เราก็คิดว่าคงจะเต็มที่มากๆจริงๆแล้วก็อยากจะให้มันเป็นคืนที่ทุกคนจดจำกันได้ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ได้
นะครับฮะ
อุ้ยขอยินดีด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วเป็นไงเราขึ้นมาเป็น
สวัสดีฮะ
guest ของ SQWEEZ ANIMAL
จริงๆรู้จักกับน้องๆ Squeeze สิงห์และวินมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่เขาอยู่ที่ที่ที่อังกฤษใช่ ไปเจอกันที่นู่น
แล้วก็เป็น
แล้วเขาก็ดูแลเราที่นู่นใช่แล้วก็ เล่น backup ให้ที่นู่น
มีอะไรจะฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้มั้งพี่
เอ่อก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะเพราะว่าเราซ้อมกันเยอะมากเลย
ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวเจอกันค่ะเดี๋ยวหนูจะไปป่วนหน้าเวที
Come on, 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 come on.
เธอไม่เคยเข้ามาทัก อะไรเพื่อเขาให้ดีกว่าทำให้ฉันยังอยู่แสนลำบาก บอกยังไงว่าฉันนั้นว่าใจ ไปที่ไหนก็โลกกันแต่จะทำเพื่อเขาเท่าเท่าฉัน รักเธออยู่ ทำไมไม่เคย จะรู้บอกกับตัวเองจะไม่มองกลับหลัง มีวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่คิดถึงใคร อีกแล้วตลอดไป จะเริ่มต้นใหม่ จะไม่นั่งร้อง ร้องไห้
อยู่ตรงเนี้ยเจอเหมือนแบบญาติญาติเยอะมาก
ช่วงหน้าเราจะพาไปถามพวกเขาถึงความรู้สึกหลังคอนเสิร์ตกัน และอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ